อันนี้เป็น พระธาตุวัดพระพุทธรูปในวัดศรีชุมองค์ใหญ่นะครับ เป็นพระองค์ใหญ่ท่านั่งที่อยู่กลางแจ้งนะครับ มีขัน มีบาตรอยู่ข้างหน้า นะครับ สังเกตดูเล็บนะ เล็บท่านเป็นสีทอง เล็บนิ้วยาวมาก
แสดงว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าฝนหยุดตกเลย
หยุดตกเลยใช่ไหม ข้างนอกตกไหมข้างในไม่ตก
ก็แต่ตรงจุดนั้นตกไงคะ
ใช่ไหม
แต่ตรงนี้ไม่ตกเลย
ไม่ตกเลย
วิเข้ามาวิ